และวันนี้มีเหตุการณ์อีกสำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือเหตุการณ์ที่พระองค์ท่านนั้น
ค่ะ
จะพระราชทานโฉนดที่ดิน
อ่า
ซึ่งมูลค่าของโฉนดที่ดินนั้นไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทให้กับสถาบันการศึกษาของประเทศไทยนะครับ
ใช่ค่ะ ในวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชทานโฉนดที่ดินให้กับสถาบันการศึกษา สาม แห่งนะคะ ประกอบด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มหาวิทยาลัยสวนดุสิต และโรงเรียนราชวินิตนะคะ โดยพลอากาศโทภักดีแสงชูโต ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์ ปฏิบัติราชการแทนราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทำหนังสือแจ้งไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา แจ้งว่าด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จออกพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราโชวาทให้ท่านพร้อมด้วยปลัดกระทรวงอุดมศึกษาเข้าร่วมในพิธีพระราชทานโฉนดที่ดินในพระปรมาภิไธยในวันอาทิตย์นี้เวลา สิบแปดนาฬิกาณพระที่นั่งอัมพรสถาน โดยมีผู้เข้ารับพระราชทานโฉนดที่ดินในสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาดังนี้นะคะประกอบด้วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เข้าเฝ้ารับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่ หกสิบ ไร่ หนึ่ง งาน แปดสิบ ตารางวา นอกจากนี้ยังมีอธิการบดีมหาวิทยาลัยสวนดุสิต เข้าเฝ้ารับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่ สามสิบเจ็ด ไร่ หนึ่ง งาน สิบ ตารางวา นอกจากนี้ยังนับรวมโรงเรียนราชวินิตด้วยนะคะ สำหรับที่ดินที่ในหลวงรัชกาลที่สิบ พระราชทานให้กับสถาบันการศึกษาทั้งสามแห่งนะคะ เนื้อที่กว่า หนึ่งร้อย ไร่ อยู่ในเขตกรุงเทพชั้นในนะคะ คิดเป็นมูลค่าเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะ นี่ค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นภาพโปสเตอร์นะคะ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่สิบ ที่พระองค์จะเสด็จพระราชทานโฉนดที่ดินมูลค่า หนึ่งหมื่น ล้าน ให้กับสถาบันการศึกษานะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีภาพของโฉนดที่ดินนี่ค่ะ ที่ถูกนำมาใส่กรอบเอาไว้ แล้วก็จะมีการจัดพิธีมอบเนี่ยนะคะ ในช่วงเย็นวันนี้ค่ะ